หยัง เอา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 โอ้โหโหคืออะไรอ่ะ เอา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 ไม่หยังเนาะบาทนี้เนาะหยังเนาะบาทนี้เนาะได้ไหมได้ไหมได้ไหมมาลุ้นกันมาลุ้นกันได้ปะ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 อู้โอ้ปลาช่อนปลาช่อนสะใภ้นครดงสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะมานมานค่ะพี่น้อง
โอ้ยแม่ก่อนไหม
วันหยุดวันหยุดค่ะพี่น้อง
อะไรวะ
เออพระเจ้าขึ้นไปพุ่นเป็นไรป่ะป่ามันอยู่ในหนีในตุ่มเนี่ยมองฉันมองเธออยู่ <laughs> ฉันมองเธออยู่ไม่ต้องร้อยดอกลอยประลัดประลัดลงมาน่ะลงมาทีละนิดทีละหน่อยเฮ้อลายค่ะพี่น้องข้างฟังฮะเป็นไงเป็นไงเอาเลยเออเฮ้ย
ออก
หวานแถวนี้ไม่พลาดหรอกป้าโอเคตาแดงอะครั้งหนึ่งนะคางมันเป็นตุ่มอะโอ้เป็นไงผ่านปะได้ปะได้ปะมันไหมมันไหมโอ้
ไม่ใส่ข้าวเหรอครับ ครับ ได้หลายหมดอ่ะ
ช่วงเช้ามันไม่ค่อยมีปลาละมาช่วงบ่าย
ต้องไหนต้องไหนตัวว่ะ
หืม
ต้องไหนตัวว่ะ
ตัวใดอ่ะ
ตัว
เอา เอาขึ้นแล้ว เรียบร้อย โอ้ยบักเงาะหากินบักเงาะป่ากันพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าเอิ้นมาเอียงค่ะ นี่ไง เอียงเอ้อเป็นตาแซ่บคัก
เราเรียกว่ารัก
ฮะ
รักก็เกษตรไม่เหมือนกันนะ
อ๋อหมาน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 
ไม่บอก
หมาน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  ไปดูน้ำกันค่ะ ไปทางนี้ห้องแบบที่นี่ เต็มไหมเต็มเต็มไหม เอามุดมุด เอา สุดยอดพี่น้อง ดูน้ำกันค่ะ หาปูหาปลาจอบบอนที่ละค่ะพี่น้องเวลามันขึ้นมาหายใจเนาะค่ะมันก็สิเป็นไอ้กลมๆบ่อนน้อยบ่อนหลาย <laughs> สำหรับไผที่ตึกแห บ่อนไหนเก่งปานใด ก็สิเป็นอัน ปลามันบ่อนปลามันขึ้นมาหายใจล่ะค่ะ แล้วเพิ่นก็หว่านใส่เลยค่ะหว่านแห เอาเอาเอา เป็นจั่งใดเย็น ฮะ เป็นจั่งใด มักไว้ซะก่อน <laughs> อิหยัง <laughs> ปลาเข็งอีกติ ตายละอะ มุดบานพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันค่ะ ได้น้อยได้หลายตัวน้อยตัวใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจเนาะพี่น้องเนาะ ได้ม่วน <laughs> ปลาหมอ ปลาเข็งอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ค่ะพี่น้องไข่พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อบางตัวก็บ่ไข่ดอกจ้า ปลาหยัง ปลาข่อก็ต้องมี
ฮะ
ปลาข่อก็ต้องมี
มันยังเนาะ
อือ อือ มันอยู่ในหั้นล่ะ มันมุดอยู่ในขี้อั่นขี้เหอะหั่นล่ะ ไม้มันอยู่ตารางน่ะ หาเบิ่งดีดี ปลาหยัง เห็นบ่ บ่เห็น มันบ่ทันขึ้น มันบ่ทันขึ้น
ผมผมย่างครับ
เว้ย มันปลาเข็งติ อือ มันปลาเข็งบ่อน นี่หยังอ่ะ ปลายังปลายัง เฮ้ยเฮ้ยเอามุดมุดมุด ปลายังเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย หาย เอา เอาเอา เอาไม่ใช่ล่ะ
โอ้ย
ไม่หยัง
เถียงกันละ
ปลาเข็ง โอ้
พุทธนะ
โอ้ยเอาไปไว้ก่อนเถอะมันตัวใหญ่ มึงแน่เต็มกำมือเลยปลาเข็งแม่ ปลา
บ่แม่นไปเชียงบ่อนเลย เนาะ กูบ่ซูนว่ะ ก็เถียงสามตัวเลย ตัวหนึ่ง
สุนคักสุนแหน่เถอะ
ว่าทำ ว่าหนึ่ง
ไม่เจอเอาไหมเอาไหม แต้มนี่ก็ บ้านนี่กับปลาคอตัวหนึ่งปลาเข็งสักตัวสามสี่ตัวอยู่ดอกจ้ะ บ่มันปานใดเนาะมื้อนี้อากาศบ่ค่อยร้อนค่ะพี่น้องปลามันเลยบ่ขึ้นมานะจ๊ะ อากาศมันเย็นปลามันก็อยู่ใต้น้ำ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสะใภ้นครดงกศิลาพี่น้องไปก่อนนะคะเพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ